สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชันชนะพรชำนาญป่า ครูกศน.ตำบลลาดหญ้า วันนี้นะคะกศน.ตำบลลาดหญ้า มีช่องทางอาชีพออนไลน์กศน.ตำบลลาดหญ้า จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้สนใจสามารถเรียนรู้อาชีพในชุมชน ผ่านช่องทางออนไลน์ สามารถเรียนที่ไหนก็ได้ สะดวกในการเรียนรู้ทุกที่ กลับมาพบกับอาชีพออนไลน์กศน.ตำบลลาดหญ้านะคะ วันนี้ครูสุจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพการทำลูกประคบ ซึ่งสามารถหาวัตถุดิบได้ในชุมชน และสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวค่ะ โดยนางสมจิตเสือสารค่ะ
ชื่อนางสมจิตเสือสารนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ลูกสาวปู่ชีวกนวดไทยค่ะ สมาชิก ทั้งหมดเป็นชาวลาดหญ้านะคะค่ะ ได้เรียนกศน.มัธยมปลายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ที่วัดทุ่งลาดหญ้าค่ะ
ค่ะ
พอดีช่วงเรียนเป็นช่วงที่ ตั้งครรภ์ <laughs> แล้วลูกคนเล็กนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลวงพ่อท่านลำไยท่านก็ เรียกว่าองค์ประถมใช่ไหมคะค่ะเราเรียนกันที่ศาลา72พรรษาค่ะ พอเรียนจบคอร์สนะคะ ก็เป็นช่วงที่กำลังจะคลอดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า คือท้องแก่แล้วนะคะ
ค่ะ
ตั้งครรภ์แก่แล้วก็ทีนี้อาจารย์ก็พาไปกราบนมัสกราบขอพรหลวงพ่อลำไยท
ค่ะ
ี่
บน
บ้านพักคนชราค่ะ
อืมค่ะ
ท่านก็ปรารภว่า ฉันขอฝาก การนวดไทย ให้ช่วยกันสืบสานบรรพชนให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน เผอิญ ตัวพี่ต้อมไม่คิดหรอกว่าตัวเอง ท้องอยู่เนาะไม่ได้ทันคิดอ่ะหัวเราะเยาะท่านนะคะ
ค่ะอืม
ต้องขอตรงนี้จริงๆค่ะมันเป็นเรื่องจริงของเราท่านว่าโถเอ้ย หลวงพ่อ ฝากอะไรไม่ฝากฝากนวดไทยใครจะทำ
อืม
และแล้วมันก็มาถึงวันนี้ <laughs> ค่ะนี่คือ สิ่งที่ ไม่คาดคิดว่าคือได้ไปเรียนกศน.ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ให้ตรงนี้มาจริงๆ
แล้วก็เราก็อยากตอนเนี้ยก็อยากจะถ่ายทอดความรู้ให้
สืบชั่วลูกชั่วหลานนะคะได้ตรงนี้กันค่ะ
เนาะ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็
อืม
คิดว่า ตัวเอง มีความตั้งใจตรงนี้แล้วอะค่ะ
ค่ะก็ได้เห็นพี่ต้อมตลอดเวลาที่
ค่ะ ค่ะ
มีกิจกรรมอะไรในชุมชนหรือต่างชุมชนเนี่ยก็จะนำความรู้ตรงเนี้ยไปเผยแพร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้พี่ต้อมเนาะ
ค่ะ
เผยแพร่สืบต่อไป
ค่ะ